ใครไม่กดเอากัมพูชาไม่กดเนี่ยกลับมานั่งไหมเอากดเริ่มแล้วครับทั้งคู่เริ่มเล่นกันแล้วนะครับโคเซียนมาเก๊าได้นั่งเป็นฝั่งสีขาวนะครับ จะขึ้นเป็นม้าโยงซ้ายเหรอ ไม่รู้จะมาเก๊าจะเล่นอะไรนะโครงสร้างเป็นม้ามังกรนะครับ ทางคุณพนิษเขาขึ้นเป็นม้าเทียมเกิดการกินกันเกิดขึ้น โอ้มาเก๊าเล่นม้ามังกรเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วง Opening Game ทางคุณพนิษดูเหมือนจะได้เปรียบเรื่องของเบี้ยนอกเบี้ยในหน่อยๆนะช่วงนี้นะครับเป็นชุดเบี้ยนอกของคุณพนิษเขาสามารถกินตัดเข้ามาข้างในได้โคเซียนมาเก๊าเดินขุนขึ้นไปเดี๋ยวดีไม่ดีตรงนี้อาจจะเป็นคลองทีหลังนะโคเซียนมาเก๊าเดินโคนขึ้นไปตอนนี้ยังเปิดเกมกันอยู่นะครับทางดำยังเปิดไม่เสร็จเลยครับแต่ว่ามาเก๊าเปิดเสร็จแล้วเนี่ยพร้อมก่อนมีแผนจะปักโคนเลยเหรอ <coughs> อ๋อเรือมายึดคลองไว้ก่อนนะ มีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่มาเก๊าจะคิดแทงเบี้ยตัวนี้ครับลุยจากตรงกลางนะฮะ <coughs> แต่ว่าเขาก็เอาขุนหลบอยู่ในทำเลเดียวกับเรานะครับมาเก๊าโดดม้าตัวม้ายงขวากลับมาเป็นม้ามังกรสลับซ้ายนะจะเอาโคนขึ้นไปจะเปลี่ยนมาลุยทางนี้หน้าขุนเขานะครับ ทางคุณพนิษปู3ขึ้นมามาเก๊ารับด้วยเบี้ยก้ามปูยอมให้ทิ่มสูงมีทิ่มสูงตรงนี้กับกินแหกเข้ามานะครับถ้าทิ่มสูงหน้าบ้านคุณพนิษก็จะดีนะแล้วเดี๋ยวกินตัดตรงนี้หาทำแท่นเอาทีหลังมาเก๊าจะเป็นรองหรือเปล่า มาเก๊าเดินเรือครับดูเชิงปล่อยที่เดินให้เป็นของ ทางกัมพูชาจะเดินอะไร เขาก็เอาเรือกลับมายึดคอไว้นะมาเก๊าเปลี่ยนมุมเอาขุนมาเก็บไว้ที่คอควาย2แน่ นี่นะครับตำแหน่งของขุน แล้วเดี๋ยวเตรียมลุยด้านนี้ อ๋อจมูกตัน เป็นตาเดินของคุณพานิชนะฮะรูปเกมยังเป็นระบบปิดอยู่ยังเล่นยากอยู่ ไม่รู้ตำแหน่งขุนใครดีกว่ากันนะฮะถ้าเกิดเขาทิ่มเบี้ยตัวนี้ขึ้นมาผมมองว่าสีขาวจะโดนบุกก่อนนะเหมือนเปราะบางกว่าต้องค่อยๆเล่นสีดำมาสะบัดม้ามาตานี้ก่อนเตรียมระเบิดเบี้ยตัวนี้ขาวจะโดนลื้อก่อนหรือเปล่าเป็นตาเดินของสีดำ มาเก๊าเดินเรือไปกดนะตรงนี้ไม่มีอะไรทำให้ทีเดินเป็นของดำอย่างนี้เหมือนเดินรอนะดำขยายโคนขึ้นมามาเก๊าพยายามหมุนโคนไปใช้นะครับอาจจะเอาขึ้นมาในตำแหน่งของขุนแทง1 2 3 4 4ตาเล่นเล่นกัน มันบุกกันไม่ได้ใครใจร้อนคนนั้นแพ้นะสวัสดีทุกท่านเลยครับสวัสดีครับคุณสุวิทย์สุมงคลสวัสดีนะฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ สีดำถอยโคนเหมือนกันจะเอาไปใช้ คือตอนนี้สมรภูมิรบเนี่ยมันน่าจะเป็น สองคลองเนี้ย เพราะฉะนั้นขุนมันต้องมาอยู่แถวนี้ ส่วนตัวใหญ่ที่จะเอาไว้รบเนี่ยต้องมาอยู่แถวนี้ กำลังแต่งตัวนะครับ กิน เปรียบนอกในแล้ว1จุดนะครับ แต่เขาจะทำแท่นนี่เขาลื้อเลยครับ ระเบิดเบี้ย เพราะว่าขุนเขาพร้อมกว่า ขุนเขาอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเห็นไหมครับ สีขาวยังไม่ปลอดภัยเท่ากับว่ายังไม่พร้อมสีดำจึงชิงโอกาสบุกก่อนมาเก๊าเดินโคนมารับไว้ถ้าทิ่มสูงมาก็กิน2หรือเปล่าน่าจะต้องเป็นเม็ดกิน2ทิ่มขึ้นมาครับ แบบนี้หมาเก๊าจะเป็นรองนะไม่ได้เบี้ยคู่เป็น2ก็จริงแล้วแต่ไม่ได้เบี้ยคู่แล้วเป็นแท่นเขาด้วยเนี่ยแท่นเขา ไม่กินอุดเอาไว้ถ้ากินเดี๋ยวทะลุเขาแทงผูกหมาเก๊าแทงสูงใส่โอเคทรงนี้เล่นได้อยู่ครับเท่ากับว่าสู้กัน2คลองนี้แต่ตรงนี้เป็นแท่นเขานะเรามีแทงโคนขึ้นไปกันได้อีกโอเคอย่างนี้สวยอย่างนี้ขาวน่าจะได้เปรียบครับเพราะว่าสมรภูมิรบอยู่ตรงนี้แล้วเรือมันพร้อมแล้วตัวใหญ่พร้อมแล้วเม็ดในขณะที่เขาเป็นต่อเม็ดแต่เม็ดเขาอยู่อีกฝั่งถ้าเขาหมุนเม็ดมาเหยียบตรงนี้ได้นะเราไปลองนะแต่พอดีมันอยู่ตรงนี้อยู่นะครับตำแหน่งยังไม่ไปลองแต่จะทำยังไงต่อให้เป็นต่อขึ้นไปเรื่อยๆโคนไป หลายๆอย่างนะดูอ่ะ สวัสดีทาง YouTube และ Facebook นะครับเขาแทงเบี้ยกันโคนครับหมาเก๊าถอยม้ามาเจ้าโคนขึ้นไป เขาเดินม้าขึ้นมาเหยียบคีบโคนเอาไว้เนี่ยเป็นแท่นของเขามีจังหวะเล่นได้นะเนี่ยปักโคนเข้าไปเลยเนี่ยปักโคนเข้าไปเลยเนี่ยเล่นได้นะแต้มเนี้ยได้เบี้ยคู่มาสู้ เอาหรือเปล่าเพราะว่าเส้นเม็ดไปตัวนึงแล้วไม่มีเม็ดนะ แต่ถ้าเป็นผมเล่น fighter ผมเอาแต่เดี๋ยวแต่ถ้าเราคิดแบบละเอียดต้องดูด้วยเป็นเบี้ยคู่ที่โจมตีได้เปล่าทิ่มได้เปล่าทิ่มไม่ได้กำลังคิดอยู่นะครับว่าทิ่มดีไหมให้โคนดีไหม มาเก๊าเดินโคนขึ้นไปยอมให้เขากิน2ก็ดีครับเป็นการทำลายแท่นทิ้งไปเนี่ยเบี้ยตัวเนี้ยมันเป็นแท่นอยู่เขามาเหยียบให้กินไปเลยอย่างเงี้ยดี เล่นสไตล์บุกต้องเล่นแบบนี้ตรงไหนเป็นแท่นไม่เกิดประโยชน์กับเราทำลายทิ้งไปเลยไม่ต้องหวงมันมีแต้มหลอกอีกนะมันมีม้าขาดอยู่นะ สีดำจะเดินอะไรกินไม่ดีแน่ถอยโคนอ่ะดีครับเอาตัวมาเติมมาเล่นเหมือนมีม้าตัวนี้ไม่ดี ม้าตัวนี้มายืนบังอำนาจเรืออยู่ถอยขุนขึ้นไปถอยม้าลงมาดีกว่า แล้วก็ม้าลงมาให้เรือมันได้เล่นอำนาจแบบเต็มๆเนี่ยเขาก็เสริมตัวมันเรื่อยนะ โดดม้าในตาต่อไปเนี่ยก็คือเราจะปักโคนขึ้นมาเรื่อยปักโคนขึ้นมาเรื่อยเห็นไหม โดดม้าหลบก่อนเพื่อให้เรือมันส่งโคนได้ เขาโดดไปต่อด้านข้างเลย ม้ามันไม่เก่งไง โดดไปต่อตัวเก่งออกไปก็คุ้มอะ เป็นตาเดินสีดำนะจะกินคืนหรือเปล่า เวลาเป็นของเราเป็นต่อนะเขาเรือกินเลยครับเขาจะกินสอง มันไม่ได้ดิอย่างนี้ก็เอาเบี้ยกินธรรมดาเบี้ยกินเข้าไป มันมีแต้มนี้ เบี้ยกินเขามากินแล้วเอาเบี้ยกินโคนเขาโดดมาลุกเอาเรือเนี่ยกินม้าเข้าไปอีกเรือเบี้ยกินกระแทกเข้าไปอีกยังไงเรากินก่อนได้เปรียบแบบเนี้ยเขากะกระโดดเข้ามาลุกครับเอาม้ากินแล้วกระโดดมาลุกตานี้แต่เรากินได้นี่เรากินก่อนแล้วกินเรือเขากิน แล้วก็เอาเบี้ยกินเข้าไปเขาโดดมาลุกแล้วก็เอาเรือกิน เขาเอาเบี้ยกินแล้วก็เอาเบี้ยกินเขากินม้า เขามีกินม้าอีกเนี่ยมันหลายชั้นเหมือนกันนะ ต้องอ่านดีๆครับต้องเคลียร์ให้ดีแต้มนี้แต่มันมาแบบนี้แล้วอ่ะมันก็ต้องเอาเบี้ยกินแล้วล่ะ มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้แล้วมั้งเขาเดินดีเนี่ยเขาตัดตัวเนี่ยผมว่าเป็นรองเขาอะลองคำนวณดีๆนะเบี้ยกินเขาเอาม้ากินเราเบี้ยกินเขากระโดดม้าลุกเราเอาเรือตัดปุ๊บ เขาเอาเบี้ยกินหงายจ่อกินม้าอีกเบี้ยเราก็จ่อกินโคนเรากินโคนเขากิน เราขุนกิน เหลือยังไงเท่ากันไหมไม่เท่าเนาะโคนตัวนี้จะเป็นจุดอ่อนโอ้หลายชั้นนะตรงนี้ แต่มันโดนกินไปแล้วอะครับโคนมันโดนกินไปแล้ว มันจะทำยังไงอะมันก็ต้องบวกเข้าไปอะไรจะเกิดต้องเกิดแล้วตอนนี้ครับเพราะว่าโคนฟรีโคนโดนหวบไปแล้ว มาเก๊าคิดหนักในแต้มนี้น่าจะเป็นรองโอ้เขาเล่นแต้มนี้ หนักใจเลยมันมีจังหวะมาเอาม้ามาลุกนะครับ ยังไงเก๊าเป็นรองนะเนี่ยโอ้โหจุดเนี่ยเป็นตัวเปลี่ยนเกมนะทำให้เราเป็นรอง เอาเรือไล่อะ เมื่อกี้แก้เป็นเอาเรือไปกิน แล้วเขาโดดม้ากิน แล้วเอาเรือไปจับอย่างนี้มันก็เป็นอะไรโดน 2-1 ว่ะดูตัวเขาดิกี่ตัวนั่นนะ1 2 3 4 5 6ของเรามี1 2 3 4เป็น 2-1แล้วม้าตัวนี้จะกลับยังไงอ๋อมีจังหวะเอาไปลุกได้นะครับ ลุกนั่นแหละ เป็นรองอย่างนี้เป็นรอง เป็นเรือสองลำแต่เจาะเขาไม่เข้านะครับแนวโคนเขาดี เดี๋ยวมาดูว่าคุณพานิชจะมีลูกทำที่หนักหรือเปล่า จังหวะนี้ต้องรีบโยกเรือออกมาครับ สีดำอะนะ เอาคลองไว้ก่อนคลองเนี้ย โยกเรือออกมานั่นแหละ มาเก๊าทำไงเนี่ยเป็นรองเรื่อยๆเลย ถอยคน ไล่ม้า จะกินสอง มันจะทำให้ตัวสีดำบุกเข้ามาได้หรือเปล่าถ้าเราไปกินสองเขาอะ ตรงเนี้ยเขาจะไหลเข้ามานะครับตัวใหญ่เขาจะเข้าช่องนี้ได้นะถ้าไปกินสองเนี่ย ต้องจินตนาการรูปดีๆนะเนี่ย ถ้าตัวเขาไหลเข้ามาได้ก็เป็นรองเขานะ เขาหนีไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มีลูกเล่นมีเอาม้าไปโดด โดดเคาะไปทีนเคาะให้เรือ หนี แล้วก็โดดม้ากลับมาตาเดิม จะได้ไม่โดนกินสอง นะมีลูกเล่นมีลูกนี้อยู่ เขาต่อเรือเลยครับเห็นว่า มาเก๊าต่อเรือนะครับเห็นว่าทางกัมพูชามีเรือลำเดียว ยังไงต่อไว้ก่อน เนี่ยถ้าเล่นกับมือใหญ่เขาบีบอยู่เลยนะตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยเขาไม่กลัวเรือนะ เรือถูกกินไปแล้วนะฮะ เอาม้ากินโอเค ทีนี้มาดูว่า จะเหลือกองกำลังพอน็อกสีขาวได้หรือเปล่านะครับเป็นกี่ตัวสู้กี่ตัวนะ1 2 3 4 5 5สู้3พยายามไหลโคนขึ้นมา มาเก๊าเดินขุนขึ้นมาเตรียมรับแรงกระแทกเขาโคนมา จับเบี้ยไว้ฮะ มาเก๊าจะเอาโคนไปไว้ตาไหน ทำไปทำมาดำก็เข้ายากนะครับ เอาสิดำก็ใช่ว่าจะบุกง่ายๆนะฮะ ไม่ง่าย ด้วยไอ้ม้าตัวนี้มันไปหลงฝูงนิดหน่อย <laughs> เบี้ยตัวเนี้ยเขา กัน ถ้าจะเล่นเนี่ยแทงทิ้งไปเลยเนี่ยแทงทิ้งไปเลยแล้วเดินโคนขึ้นมา แม่แต่ไม่มีเรืออีกมันต้องชั่งใจหลายอย่างเหมือนกันนะครับ มาเก๊าเดินโคนยัดแล้วไม่แทงทิ้ง เขาโดดม้าให้กินสองเลยเนี่ยเขาจะเอาทาง กิน โป๊ะเข้าไป ทีนี้มันตัวใหญ่เขาจะไหลได้แล้วมันติดเพียงแต่ว่ามันไม่มีเรือ <laughs> แค่นั้นเองนะครับ โอ้ถ้าหมุนเม็ดมาได้เนี่ยเม็ดมาอยู่ตำแหน่งเนี้ยสวยเลย ทางสีดำควงม้าไล่เรือ โอ้ยัดครับลุก จะเสริมโคนขึ้นมาเรื่อยทีนี้ เบี้ยมันเป็นขั้นบันไดหมดเลยนะครับทำให้ขาวเป็นรองอยู่นะเนี่ย เบี้ยชุดนี้เป็นขั้นบันไดให้ตัวใหญ่ของสีดำไปยืนเนี่ยยึดแท่นไว้หมดละ อย่างนี้เป็นรองดำเดินเรือลุกไม่น่าจะมีอะไรมั่ง